ทำไมต้องเป็นกาแฟคาเฟ่เซเว่นเลก้า อยากดื่มกาแฟแบบไม่รู้สึกผิด ลองคาเฟ่เซเว่นเลกาสิคะ อร่อยเข้มข้น แถมมีประโยชน์ต่อร่างกาย เพลินได้ทุกวันแบบไม่ต้องกังวล เป็นกาแฟดีๆ ที่มากกว่าแค่ความอร่อยนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมคุณค่าจากสารสกัดธรรมชาติ ให้คุณดูแลสุขภาพได้ง่ายๆ ในทุกแก้ว ส่วนประกอบดังนี้เลยค่ะ อินูลิน คอลลาเจนจากปลาทะเล แอลคาร์นิทีน แอลกลูตาไทโอน สารสกัดกระบองเพชร ถั่วขาว ผลโกจิเบอร์รี่ และผลส้มแขก แนะนำแบบกระสอบคุ้มๆ 50 แถม 5 ซอง หรือขนาดเล็ก 10 ซอง กาแฟที่กลิ่นหอมละมุน รสชาติกลมกล่อมเหมือนทานกาแฟสด มีคอลลาเจน แคลอรี่ต่ำ ไม่มีน้ำตาล เซฟคลิปกดติดตามเพื่อติดตามโปรโมชั่นพิเศษนะคะ กดดูที่ตะกร้าสินค้าหรืออินบ็อกซ์เข้ามา เริ่มต้นวันดีๆ ด้วยกาแฟที่ใส่ใจสุขภาพด้วยส่วนผสมที่คัดมาแล้วนะคะ เพื่อชีวิตที่สดใสและแข็งแรงค่ะ อยากมีสุขภาพดีไปพร้อมๆ กับกาแฟแก้วโปรดต้องลองนะคะ